สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาครนนะคะของจำนวนนับโดยวิธีหารค่ะ ค่ะการหาตัวคูณร่วมน้อยนะคะโดยวิธีการหารนะคะ มีวิธีการหาได้ดังนี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างโจทย์ให้นักเรียนดู1โจทย์นะคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะเขาให้นักเรียนหาตัวคูณร่วมน้อยของ 8 10 และ 15 นะคะ วิธีการที่1นะคะขั้นตอนที่1เลยเราก็จะนำ โจทย์นะคะก็คือจำนวนนับที่เขากำหนดให้ทั้ง3ตัวเนี่ย มาเขียนให้อยู่ในรูปของการหารสั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียน หาจำนวนนับที่มาหาร 8 10 และ 15 ได้ลงตัวอย่างน้อย2จำนวนนะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อย2จำนวนแปลว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องหารได้ ทุกจำนวนใช่ไหมคะ อย่างในโจทย์ข้อนี้ มีทั้งหมด3จำนวนคือ8 10 และ 15 ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง หารได้ลงตัวทุกจำนวนแต่เขาขอแค่ หารลงตัวอย่างน้อย2จำนวนใช่ไหมคะ ตัวเลข ที่ เราจะนำมาหาร ตัวเลขแรกเลยก็คือเลข2เพราะว่าเราเจอจำนวนที่เป็น เลขคู่2จำนวนใช่ไหมคะ ยังไง2ต้องหารลงตัวแน่นอน ใช่ไหมคะ นำ2ไปหารกับ8นะคะ8หาร2ได้4ใช่ไหมคะ10หาร2ได้515หาร2ลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะดึง15ลงมาเลยนะคะในกรณีที่ หารไม่ลงตัวเราก็จะเขียนตัวนั้นไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ15นั่นเองนะคะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะนำคำตอบ หรือผลหารที่เราได้ตรงนี้ มาหารสั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะนำคำตอบด้านบนนะคะ มาหารอีกครั้งหนึ่งโดยการเขียนให้อยู่ในรูปการหารสั้นเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วให้เราคิดว่า ให้เราหาว่ามีจำนวนใดบ้างที่มาหารจำนวน ทั้ง3ตัวเนี่ยลงตัว อย่างน้อย 2 จำนวน นักเรียนก็ได้เห็นตัวเลขที่เราจะนำมาหารแล้วก็คือเลข 5 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 หาร 5 ได้ลงตัว 5 ไปหารกับ 15 ก็ลงตัวเหมือนกันนะคะ อย่างน้อย 2 จำนวนนะคะ เราดูนะคะ ตัวเลข 4 4 หารไม่ลงตัวแน่นอน ใช่ไหมคะลูก เราก็ดึงมาเขียนไว้เหมือนเดิม ต่อไป 5 หาร 5 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 1 ต่อไป 15 หาร 5 ได้ 3 ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ ตัว หารเป็น 4 เป็น 1 เป็น 3 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราดูว่ามีจำนวนนับใดที่มาหาร 4 1 3 เนี่ย ได้ลงตัวไหม อย่างน้อย 2 จำนวน นะคะ พอเรามองดูแล้ว ไม่เจอแล้วใช่ไหมคะ ยกเว้น 1 ตัวเดียว ถ้าเราดูแล้วไม่มีจำนวนใดมาหารทั้ง 4 1 และ 3 ลงตัวอย่างน้อย 2 จำนวนเนี่ย ถ้าไม่มีแล้วให้เรา สิ้นสุด การหาไว้เพียงเท่านี้ นะคะ เสร็จแล้ว เราจะนำ นะคะ ตัวที่จำนวนที่เราเอามาหารเนี่ยลูก กับตัวที่เหลือในการหารนะคะ นำมาคูณกันทั้งหมดเลยนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 5 คูณ 1ขอโทษทีนะคะ 2 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 1 แล้วก็คูณ 3 แต่เราไม่จำเป็น ว่าจะต้องนำ1มาเขียน เพราะว่า 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ครน.ของข้อนี้ก็จะได้จาก 2 คูณ 5 คูณ 4 แล้วก็คูณ 3 จากขั้นตอนดังกล่าวนะคะ เราจะเขียนสรุปเป็นการหาตัวคูณร่วมน้อยโดยวิธีการหารได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกให้นักเรียนตั้งโจทย์ โจทย์กำหนดให้ 8 10 แล้วก็ 15 มาใช่ไหมคะ เราก็ นำตัวเลขที่โจทย์เขากำหนดให้เนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของการหารสั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำตัวเลข ที่เราคิดว่า หารจำนวนที่อยู่ทั้ง หารจำนวนทั้ง3ตัวเนี่ยลงตัว อย่างน้อย2จำนวนนะคะ เราก็จะได้เลข2ใช่ไหมคะตามที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้8หาร2ได้4 10หาร2ได้5 15หาร2ลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนไว้เหมือนเดิมก็คือ15ดึงลงมาเขียนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป เราก็จะนำ5มาหารใช่ไหมคะ4หาร5ไม่ลงตัวหารกันไม่ได้เราก็ ดึงลงมาไว้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ5หาร5ได้1 15หาร5ได้3เสร็จแล้วเราก็พิจารณาอีกว่า4 1 3เนี่ยมีจำนวนใดที่มาหาร4 1 3แล้วลงตัว ตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปมีไหมคะ ไม่มีแล้วเราก็จะสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะนำ จำนวนที่เรานำไปหารเนี่ยลูกกับ จำนวนที่เหลือจากการหารเนี่ย นำมาคูณกันนะคะก็จะได้เท่ากับ2คูณ5คูณ4คูณ1แล้วก็คูณ3แต่คุณครูบอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่า1เนี่ยเราจะเขียนก็ได้หรือ เราจะไม่เขียนก็ได้เพราะว่า1คูณอะไรมันก็ได้ ตัวนั้นอยู่แล้วนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ120ค่ะ ค่ะเรามาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะครน.นะคะคือผลคูณของจำนวนเฉพาะ ที่นำไปหารในแต่ละขั้นตอน และจำนวนที่เหลือจากการหารทั้งหมดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ